พี่หอพี่หอ ทำไมเวลาหนูทำครัวซองแล้ว ถึงออกมาเป็นแบบนี้ เล็ก แบบนี้ ฉีกขาด หรือแบบนี้ เด้งและแบนตะละแตะแต่ หรือว่าจะออกมาเป็นแบบนี้ บุดบิดบูบี้ ยู่ยี่แถมยังเด้งอีก ครัวซองนะคะ ไม่ใช่มันสำปะหลัง <laughs> คุณน้องขาคุณน้องคลิกมาถูกที่แล้วนะคะ เพราะคุณน้องกำลังดู doodee video คลิปวิดีโอดีๆสำหรับทุกคนค่ะ อย่ามาถามนะคะว่าอีฉันเนี่ยนะคะได้ครัวซองอีพวกนี้มาจากไหนค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ตั้งใจว่าจะทำให้มาเป็นตัวอย่างค่ะ เพื่อการศึกษาค่ะแหมกว่าจะทำได้นะคะ ยากยากลำบากแสนเข็ญค่ะ กว่าจะได้แบบนี้มาค่ะ ในวันนี้นะคะ ดันรับรองเลยค่ะว่าทุกคนจะไม่เฟลเป็นเด็ดขาดค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะดันก็จะบอกว่าดันไม่ได้มาบอกสูตรนะคะ เพราะว่าตัวดันก็ทำขายอยู่เหมือนกันค่ะ อยู่ที่เชียงใหม่ ดังๆค่ะ แต่ที่เราจะมาเน้นกันวันนี้นะคะ นั่นก็คือเทคนิคล้วนๆเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเริ่มกันที่แป้งค่ะ แต่ละแอบดูรสไอติม <laughs> หิวค่ะ เอาใหม่นะคะ นี่ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดูกันที่เรื่องเกี่ยวกับแป้งค่ะ แป้งวันนี้นะคะ ดันก็จะใช้แป้งฝรั่งเศสนะคะ T45 ซึ่งก็เทียบเท่ากับแป้งเค้กนะคะแต่ว่า T45 ในวันนี้เนี่ยนะคะ ดันจะเป็น T45 แบบพิเศษค่ะ นั่นก็คือว่าเป็นแบบที่เขาออกแบบมาเพื่องานรีดโดยเฉพาะนะคะ โปรตีนจะสูงค่ะประมาณ 12-13% ได้ เวลาเราจะไปเลือกแป้งที่ทำครัวซองนะคะ เราก็จะต้องเลือกใช้แป้งที่มีโปรตีนสูงประมาณนี้นะคะ 10% นี่ยังได้อยู่นะคะ แต่ 9% นี่มันจะยากนิดนึงค่ะ หลายคนนะคะก็จะเลือกใช้แป้งอเนกประสงค์แป้งขนมปังอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่ง รสสัมผัสของครัวซองนะคะ ในแป้งแต่ละชนิดก็จะไม่เหมือนกันค่ะ เราก็ลองเลือกกันดูแล้วกันนะคะ สำหรับปัญหานะคะด่านแรกที่เราจะเจอนะคะ นั่นก็คือครัวซองไม่พรูฟค่ะ เอาวางไปแล้วนะคะ 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงนะคะ 6 ชั่วโมงก็แล้วนะคะ แต่ยังได้เป็นลูกแบบแคระแกรนนะคะ นิ่มๆแต่แคระแกรนนะคะ ไม่พองโตขึ้นมา อันที่2นะคะ ปัญหาที่เจอก็คือว่ากว่ามันจะพรูฟขึ้นมาเนี่ยนะคะอุ้ยมันทำไมช้าแสนช้าเหลือเกินทำไมคนอื่นเนี่ย2 ชั่วโมงครึ่ง3 ชั่วโมงก็ลูกใหญ่เบ้อเร่อแล้วนะคะ แต่ทำไมของเราเนี่ยมันไม่ใหญ่ขึ้นสักทีคะ แถมเตี้ยตะแมะแคะ ใช่แล้วค่ะ ปัญหาด่านแรกของเรานะคะ นั่นก็คือยีสต์นั่นเองค่ะ สำหรับยีสต์นะคะที่หลายๆสูตรเขาจะใช้กันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ค่ะ Instant yeast นะคะ ก็จะเป็น ยีสต์สำเร็จรูปนั่นเองนะคะกับอีกอันนึงนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะจะเป็น fresh yeast นะคะก็คือจะเป็น ยีสต์สดนะคะ ก็จะเลือกใช้อย่างไหนก็ได้แต่ว่าทีนี้เนี่ยนะคะตัว instant yeast เนี่ยนะคะมันก็จะมีอีกค่ะว่าเราจะใช้ยีสต์จืดหรือว่ายีสต์หวานดีนะคะมันมี2ประเภทค่ะหลายคนก็จะงงค่ะนะคะก็คือว่าถ้าสมมุติว่านะคะเราใช้แป้ง500กรัมใช่ไหมคะแล้ว ปริมาณน้ำตาลที่เราใช้นะคะมันเป็น 10% หรือว่ามากกว่า 10% ของแป้งนะคะให้เราใช้ยีสต์หวานค่ะซึ่งครัวซองเนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะใช้ยีสต์หวานกันค่ะ งงไหมคะสมมุติว่าวันนี้นะคะดันใช้แป้ง500กรัมใช่ไหมคะ น้ำตาลเนี่ยดันใส่ เดี๋ยวก่อนนะ 10% ของแป้ง คิดไม่ออกค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เครื่องคิดเลขดีกว่าค่ะ500กรัมนะคะคูณ 10% อ๋อ 10% ของแป้งนะคะมันก็เท่ากับ50กรัมค่ะแต่ว่าดันใช้น้ำตาลเนี่ยมากกว่า50กรัมแน่นอนอยู่แล้วนะคะดังนั้นก็จะใช้ยีสต์หวานค่ะแบบนี้นะคะ instant yeast นะคะยีสต์หวานค่ะ เดี๋ยวก่อนอีซองเหลืองๆแบบเนี้ย กับอีแพ็คใหญ่ที่มันเป็นสีขาวแล้วก็ค่าสีทองค่ะมันแบบเดียวกันนะคะมันเป็นชนิดเดียวกันนะคะอันนั้นเลือกใช้ได้เลยค่ะแต่ว่าเราอย่าซื้อทีละเยอะๆแล้วก็ซื้อเป็นถุงแบ่งมาค่ะ แล้วมันทำไมไม่ทำให้มันเหมือนกันคะ เอาละค่ะเรามาสืบกันก่อนดีกว่านะคะว่าใครทำให้ยีสต์ตายค่ะ ยีสต์นะคะจะตายได้เนื่องจาก 1. ความร้อนค่ะ ดังนั้นนะคะในกระบวนการการทำครัวซองของเรานะคะตั้งแต่ต้นจนจบนะคะเราจะต้องควบคุมอุณหภูมิของแป้งโดของเราให้ดีค่ะไม่ให้มีอุณหภูมิสูงเกินไปค่ะถ้าสมมุติว่านะคะตั้งแต่ประมาณ 23 องศาขึ้นไปแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะสุ่มเสี่ยงค่ะที่จะทำให้ยีสต์ของเรานั้นเนี่ยนะคะทำงานขึ้นทำงานขึ้นนะคะแล้วก็เริ่มสูญสลายตายจากเราไปค่ะทำให้เวลาพรูฟนั้นใช้เวลานานค่ะและก็ครัวซองของเรานั้นป่องไม่ได้เท่าที่ควรนะคะ เราจะมัวมาแต่พูดอยู่อย่างใดคะเราไปดูวิธีการผสมส่วนผสมแล้วก็ยีสต์กันเลยดีกว่าค่ะ เอาเลยนะคะในชามผสมอันนี้นะคะดันก็จะเริ่มใส่ ของเหลวนะคะของเหลววันนี้เนี่ยดันก็จะใช้ทั้งนมทั้งน้ำค่ะนมเนี่ยนะคะจะช่วยทำให้รสชาตินะคะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับความนุ่มของเนื้อครัวซองนะคะส่วนน้ำเนี่ยนะคะก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับความกรอบค่ะ ใส่ไปเถอะนะคะบางสูตรใส่น้ำอย่างเดียวก็ได้นะคะไม่เป็นไรแต่ดันก็ใส่นมไปด้วยจะได้อร่อยนะคะต่อมาค่ะเป็นน้ำตาลเพราะว่าดันกลัวว่าเอาไปใส่ทีหลังแล้วมันจะไม่ละลายก็คนอยู่ในนี้เลยก็ได้นะคะต่อมาก็จะเป็นเกลือค่ะ ตามไปเลยค่ะ ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็คนให้ทุกอย่างมันละลายค่ะ ละลายหรือยังวะเนี่ย สมมุติว่าละลายแล้วก็แล้วกันนะคะ พอละลายเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวดันก็จะเอาไปทำความเย็นค่ะ ให้มันเย็นจัดๆเลยนะคะ ด้วยการเข้าช่องฟรีซได้เลยค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยเวลาเราออกมาใช้เนี่ยอย่าให้มันเป็นน้ำแข็งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะดูสถานะมันไม่ออกค่ะ ตอนนี้นะคะส่วนผสมทุกสิ่ง everything jingle bell ของดันนะคะ ก็ถูกเก็บไว้ในช่องฟรีซทั้งหมดค่ะ เพื่อทำให้มีอุณหภูมิที่เย็นนั่นเองนะคะ ยกเว้นแต่เนยค่ะ เนยที่เราจะเอาผสมเข้าไปในตัวแป้งตัวนี้นะคะ เราจะต้องเป็นเนยที่นิ่มค่ะเห็นไหมคะ เอาวางข้างนอกไว้สักพักหนึ่งนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะผสมได้ดีขึ้นค่ะ นี่นะคะ แม้แต่กระทั่งโถปั่นนะคะ ดันก็เอาไปไว้ในช่องฟรีซค่ะ ในรอบนี้เนี่ยเดียนก็จะใช้แป้ง T45 นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ว้ายแม่เจ้าลืมวัด <laughs> สมมุติว่าโถมันยังสะอาดอยู่นะคะ ก็นี่เลยค่ะ ดันก็จะใส่แป้ง T45 นะคะ ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ 500 กรัมค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ ดันก็จะตามด้วย ส่วนผสมที่เป็นของเหลวนะคะ ก็คือนมกับน้ำนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลกับเกลือนะคะ ซึ่งดันผสมไปแล้วเรียบร้อยนะคะไอ้ตรงนี้ดันก็ไปแช่ช่องฟรีซเหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ จะเป็นน้ำแข็งเกล็ดน้ำแข็งเล็กๆนะคะ พอกรุบกริบกรุบกริบค่ะ ก็เอาลงไปเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ แต่ว่าจุดสำคัญก็คือนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราใส่ยีสต์ไปตรงๆแบบนี้ แล้วมันโดนน้ำเกลือน้ำพวกนี้นะคะ ยีสต์ของเราจะตายนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ดังนั้นเนี่ยทำอย่างไรนะคะ เราก็ต้องทำการเจือจางน้ำพวกนี้ก่อนค่ะ นี่เลยนะคะ โดยคนไปกับแป้งค่ะ สำหรับใครนะคะที่ ใส่ยีสต์ลงไปก่อนนะคะ ยีสต์เป็นผงๆแบบนี้นะคะ ก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ แต่ว่าทีเนี้ยเราก็ต้องคนกับแป้งก่อนค่ะ ให้ตัวยีสต์นะคะ ผสมกับแป้งเจือจางก่อนแล้วเราถึงใส่ของเหลว หรือว่าใส่ส่วนผสมอื่นๆเข้าไปค่ะ ไหมคะ เท่านี้นะคะ ก็จะแก้ปัญหาเรื่องของยีสต์ตายในระหว่างการผสมได้แล้วค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ ดันก็ขอเป็น เนยนะคะ เนยนี่ดันใช้เป็นเนยฝรั่งเศสนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องแป้งกันต่อค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ และต่อจากนั้นนะคะก็จะเป็นยีสต์ค่ะ ครั้งนี้เนี่ยดันจะใช้ยีสต์สดนะคะ ก็เมื่อก่อนเคยใช้ยีสต์ที่มันเป็นยีสต์ instant yeast นะคะ ก็คือยีสต์สำเร็จรูปนะคะ ก็ดันก็ใส่ 11 กรัมนะคะ แต่ตอนนี้ถ้าเป็นยีสต์สดดันก็เบิ้ลเลยนะคะ ก็อาจจะเป็น 22 กรัมอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรารอไปผสมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ เราก็จะมาเจอกับด่านที่2ค่ะ ปัญหาที่2นี่นะคะ ก็จะเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ นั่นก็คือการตีแป้งนะคะ หลายคนเนี่ยนะคะ ตกม้าตายก็ตรงนี้ก็มาเยอะแล้วนะคะ ปัญหาตรงนี้เนี่ยนะคะ จะเกิดอย่างไรบ้างค่ะหนึ่งนะคะ ก็จะทำให้แป้งเนี่ยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราตีไม่พอนะคะ ก็จะทำให้แป้งนะขาดตรงข้างล่างค่ะ อีกอันหนึ่งนะคะ เวลาที่เราตีไม่ได้ที่เนี่ยนะคะ ก็จะทำให้แป้งนั้นนะคะ มันจะไม่มีแรงยกค่ะ แทนที่นะคะเวลาตอนที่เราพลูฟเนี่ยนะคะ มันก็ออกมาป่องอยู่ดีๆนะคะ อบไปสักพักหนึ่งนะคะ มันกลายเป็นแบนตะลัดตัดแปะนะคะ เพราะว่าโครงสร้างของแป้งนั้นนะคะ มันยังไม่แข็งแรงค่ะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้มันยุบลงมาแบบนี้เป็นต้นค่ะ แบบเนี้ยก็น่าเสียดายนะคะ อุตส่าห์ทำมาดีๆสวยๆค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราตีแป้งเนี่ยนะคะ ผสมกันเยอะเกินไปนะคะ หลังจากที่เราเอาไปรีดเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ กลูเตนมันทำงานเยอะเกินไปนะคะ แป้งก็จะเกิดการฉีกแล้วค่ะ แล้วก็การขาดขึ้นมาค่ะ หรือไม่งั้นนะคะ มันก็จะเด้งกระปึ้งออกมาอย่างนี้ค่ะ หรืออีกอย่างนึงนะคะ แป้งมันก็จะรู้สึกว่า คือมันจะไม่ได้ขึ้นเป็นทรงครัวซองอะค่ะ แต่มันก็จะเอียงออกมาด้านข้างนะคะ เอียงเป็นชั้นสวยงามมันไม่สวยนะคะ อย่างนั้น เวลาที่เราขึ้นรูปต่างๆ เวลาที่เรารีดนะคะ รีดไปในสังเกตว่าแป้งเนี่ยมันจะหดตัวกลับมาค่ะ รีดยังไงมันก็หดกลับ รีดยังไงมันก็หดกลับนะคะ นั่นแหละค่ะ แสดงว่าเรานั้นตีแป้งนานเกินไปทำให้กลูเตนมันพัฒนาเยอะเกินไปค่ะ อีกอันหนึ่งนะคะ นอกจากที่มันจะหดกลับแล้วนะคะ เราก็ยังฝืนนะคะ ขึ้นรูปสามเหลี่ยมแล้วเราก็ฝืนม้ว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 นมันใช่ไหมคะ เวลาม้วนเนี่ยเราก็ต้องออกแรงเยอะผิดปกติค่ะ ออกแรงกดกดกดมันนะคะทำให้ครัวซองที่ได้ออกมานั้นนะคะ ฉีกขาดแบบลึกลงไปค่ะ แล้วยังไม่พอนะคะ เอาไปวางพรูฟอยู่ดีๆนะคะ ตอนแรกมันก็ม้วนดีอยู่แล้วค่ะนะฮะ พอเวลาวางได้สักพักนะคะ มันเด้งกลับขึ้นมาค่ะนะคะ จากที่ม้วนได้ 3-4 ชั้นนะคะ เด้งออกมากลายเป็นนอนแบอยู่อย่างนี้นะคะ เหลืออยู่ชั้นเดียว แบบนี้ก็ไม่ไหวนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ เรามาดูเทคนิคการผสมกันดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็คือวิธีการผสมแป้งนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น2 speed นะคะ อาจจะมีสั่นนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าดันใช้มือซ้ายถือนะคะ แล้วก็มือขวาเนี่ย นี่นะคะ จับ ตัวโถปั่นนะคะ ตอนแรกเนี่ยเราจะใช้ speed ต่ำก่อนนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 4 นาทีค่ะ คิดว่า 4 นาทีเนี่ยส่วนผสมก็จะเข้ากันแล้วนะคะ เริ่มได้เลยค่ะ จับไปด้วยนะคะ อ้าวลืมกด <laughs> เอานะคะ เดี๋ยวเรามาดูนิดนึงนะคะ เห็นไหม speed นั้นก็จะอยู่ที่ประมาณเลข 2 นะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะเข้ากันหมดแล้วค่ะ คันไม้คันมือนะคะ อยากจะใช้พายางมาช่วยแซะอีพวกนี้ออกนะคะ นี่เห็นไหมคะ สังเกตดูตอนนี้นะคะ โถก็ยังเย็นอยู่นะคะ แล้วก็ตัวแป้งนี้ก็ถ้าไม่เย็นให้ตบเลยนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆนี่ออกมาจากช่องฟรีซทั้งนั้นนะคะ อย่าลืมเราต้องรักษาอุณหภูมิค่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยยีสต์จะเริ่มทำงานตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะคะ ส่งผลทำให้ครัวซองของเรานั้นเนี่ยเหม็นมีกลิ่นแอลกอฮอล์ค่ะนะคะ แล้วก็ทำให้ยีสต์ตายได้ส่วนหนึ่งนะคะ พรูฟได้ไม่สำเร็จค่ะ นี่เลยนะคะ ก็ใกล้จะ 4 นาทีแล้วค่ะ เห็นไหมคะ 4 นาที เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ครบเวลา speed แรกแล้วนะคะ 4 นาที ก็เราก็จะเห็นว่านะคะ แป้งเนี่ยก็ยังมีความเย็นอยู่มากเลยค่ะ แล้วก็ ส่วนผสมเนี่ยนะคะ เริ่มที่จะเข้ากันแล้วนะคะ แต่ว่าตัวแป้งเนี่ยมันยังไม่เนียนเลยนะคะ ดูสิคะ ยังเป็นอีหลุ่มปุ่มป่ำอยู่นะคะ เราจะเพิ่ม speed เป็น speed แรงแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ ก็ไอเดียของดันเนี่ยนะคะ ไอเดียของดันเนี่ยนะคะ ก็จะตั้งไว้อยู่ที่ 6 นาทีค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไปนะคะ ว่าเราจะปั่นกี่นาที แต่ขอตอนแรกเนี่ย ขอปั่นเป็น speed เร็ว 4 นาทีก่อนแล้วกันค่ะ อันนี้เราจะเริ่มปั่น speed เร็วแล้วนะคะ ก็ speed น่าจะอยู่ที่ประมาณเนี่ยค่ะ speed กลางค่อนข้างเร็วนะคะ 4-6 ถามว่าเราทำไมถึงจะต้องเร่ง speed นะคะ เพราะว่าถ้าเราปั่นช้าๆไปนานๆเนี่ยมันก็จะเสียเวลาไปเรื่อยๆค่ะ อุณหภูมิเนี่ยนะคะ มันก็จะยิ่งคายออกไปคายออกไปค่ะ แต่ตี speed เร็วนี่ความเย็นมันก็จะออกไปได้คายออกไปได้เยอะกว่านะคะ แต่ว่ามันก็ทำให้เราเนี่ยนะคะ ประหยัดเวลาโดยการที่ไม่ต้องเอาโดเนี่ยมาไว้ข้างนอกนานๆค่ะ ตอนนี้เราหยุดที่ 4 นาทีก่อนนะคะ เดี๋ยวดันจะมาสอนวิธีการเช็คนะคะ ดูสิคะเนี่ยเห็นไหมคะ ตัวแป้งนะคะ ก็เริ่มจะเนียนแล้วนะคะ เอ๊ะแล้วมันจะได้หรือยังล่ะนะคะ เดี๋ยวดันจะสอนให้เช็ค Window Pane ดูนะคะ ก็ตอนที่เราตีแป้งนะคะ ความยืดหยุ่นของแป้งแล้วก็กลูเตนนะคะ มันจะค่อยๆพัฒนาขึ้นค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ลองเอามาขึงดูนะคะ ครัวซองของเราเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าดันรีดมือนะคะ อุ้ยเห็นไหมคะ เวลาดึงเสร็จปุ๊บนิดเดียวนะคะ ไม่ทันอะไรผีสิขาดเลยอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นี่ยังไม่ได้นะคะ กลูเตนยังต้องการการพัฒนาต่อค่ะ เอาละค่ะครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวดันจิเอามาให้คุณผู้ชมดูนะคะ เห็นไหมแป้งเนี่ยนะคะมีความเนียนค่ะสังเกตดูเวลาจับนะคะยังรู้สึกว่าตึงๆอยู่ค่ะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวดันจะมาเช็ค Window Pane ให้ดูนะคะ เอาละค่ะอันนี้นะคะดันก็ตีออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ speed นะคะ ช้าเนี่ย4นาทีค่ะแล้วก็ speed กลางเลยนะคะ6นาทีค่ะเวลาเราจะเช็ค Window Pane นะคะขอบอกเลยว่าเช็คแบบใหญ่ๆไปเลยนะคะ ไม่ต้องเช็คแบบอันเล็กค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะขึงได้ แบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าดึงอีกนิดหน่อยมันก็จะขาดค่ะอันนี้คือประมาณ 70% นะคะ เราต้องการแบบนี้ค่ะ นี่พอเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมารวบแป้งสักนิดหนึ่งนะคะเราจะรวบแป้งอย่างนี้ไปทำไมล่ะคะถ้าสมมุติว่าเราทำเป็นแบนๆนะเดี๋ยวความเย็นมันออกไงคะเราก็รวบให้มันเป็นวงกลมแบบนี้นะคะเป็นก้อนกลมๆค่ะแล้วเราก็จะนำแป้งเนี่ยนะคะไปพักไว้ค่ะประมาณ30นาทีค่ะ เอาละค่ะนะคะเดี๋ยวมันก็จะมีปัญหาต่อไปอีกนะคะว่าแล้วควรจะพักแป้งที่อุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ อยากจะบอกตรงๆเลยว่าดันก็ไม่ค่อยได้เช็คอุณหภูมิหรอกค่ะแต่ว่าก็เอาไว้ที่อุณหภูมิห้องตอนนี้ห้องก็อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ25องศานะคะก็พักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะทีนี้มันจะมีปัญหาตรงนี้แหละค่ะ การพักแป้งจะช่วยให้แป้งเนี่ยรีแลกซ์นะคะแล้วเราเนี่ยสามารถที่จะรีดง่ายขึ้นเอามาพับเอามาม้วนเอามาตัดได้ง่ายขึ้นค่ะถ้าสมมุติว่าแป้งเนี่ยมันรีแลกซ์ไม่พอนะคะแป้งจะเกิดการหดตัวค่ะเวลาเราเอาไปเข้าเนยใช่ไหมคะรีดขึ้นไปปุ๊บนะคะแป้งจะหดปรื๊ดกลับมาทันทีนะคะรีดเท่าไหร่ก็รีดไม่ไปนะคะ เวลาที่เราม้วนขึ้นรูปเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะเวลาที่เราพรูฟนะคะมันจะเป็นเวลาที่ชั้นของครัวซองอะค่ะมันจะเด้งกลับคืนมานะคะแล้วมันจะได้กลายเป็นว่าครัวซองชั้นที่มันเด้งๆเปิดออกมาแบบนี้นะคะก็แสดงว่าพักแป้งได้ไม่พอค่ะ30 นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะมาเช็ค ตัวแป้งของเราเลยดีกว่านะคะว่ามันเป็นยังไงกันบ้างค่ะ นี่นะคะเรามาดูกันก่อนนะคะว่าอุณหภูมิโดของเรานั้นเป็นยังไงบ้างค่ะด้วยการใช้เทอร์โมมิเตอร์ในการวัดค่ะ อุ้ยเย็นโอเคค่ะผ่านนะคะทีนี้เนี่ยเราลองมาดูลักษณะของมันค่ะเห็นไหมคะ เวลาจะบีบเนี่ยเห็นไหมคะ แป้งเนี่ยมันจะจัดการง่ายมากเลยค่ะเพราะว่าในตอนที่เราทำการพักแป้งนะคะแป้งมันก็จะเกิดการรีแลกซ์ขึ้นมาค่ะแล้วก็กลูเตนเนี่ยก็จะเกิดการทำงานต่ออีกนิดหน่อยนะคะเห็นไหมคะสังเกตลักษณะของมันนะคะจะเหมือนกับดินน้ำมันนะคะเราก็สามารถที่จะนำไปขึ้นรูปนะคะนำไปรีดต่างๆได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวดันก็จะมาแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะแล้วแผ่ออกมาเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมค่ะ เท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวนะคะใช้เครื่องคิดเลขดีกว่าค่ะ ตกเลขนะคะ อุ๊ย467โอเค แดดก็มาส่องจังเลยนะคะตอนเย็นตอนกลางวันก็ดันไม่ส่องหน้าฉันก็ไม่สวยนะคะ สังเกตเห็นไหมคะว่าแป้งก็จะมีความยืดหยุ่นนิดหน่อยแต่ว่าเวลาเราดัดไปทางไหนเนี่ยมันก็ไปค่ะ นี่เห็นไหมคะดันก็จะเอาสองอันนี้นะคะเอาไปนอกให้มันเย็นๆเลยค่ะนะคะโดยการที่จะนำไปแช่ในช่อง freeze จนมันแข็งเป๊กเลยนะคะแล้วทีนี้เนี่ยก็จะย้ายจากช่อง freezer นะคะมาอยู่ในตู้เย็นช่องธรรมดาค่ะเป็นเวลา กี่ชั่วโมงวะเนี่ย1คืนนะคะก็ประมาณ 12-24 ชั่วโมงนะไว้ไปเถอะนะคะ หลายคนถามว่าเอ๊ะอีนี่บ้าหรือเปล่านะคะทำไมแป้งได้แล้วเนี่ยไม่เอาไปรีดๆให้มันจบๆไปเลยล่ะจะบอกว่านะคะเอาไปหมักไว้เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มรสชาติของตัวแป้งมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เอาละค่ะก็อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าสมมุติว่าเอามาลงทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวมันจะอัดแน่นมากเกินไปนะคะเราก็ดันก็จะขอต่อไปในคลิปที่2ก็แล้วกันนะคะจะเป็นเรื่องของการเข้าเนยค่ะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการพรูฟต่อเลยนะคะหรือถ้าไม่อย่างนั้นนะก็อาจจะต่อเป็นคลิปที่3นะคะคือการพรูฟแล้วก็การอบนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าสมมุติว่าใครชอบก็กรุณากดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะกด Subscribe ด้วยก็ยิ่งดีค่ะขอบคุณค่ะ ท้องฟ้าเริ่มมืดแล้วค่ะแต่ดิฉันไม่ใช่ผีนะคะนี่ค่ะกำลังจะเอามาโชว์นะคะว่าตัวโดที่เราไปแช่ช่องฟรีซนะคะจนมันเริ่มแข็งแล้วเนี่ยนะคะเดี๋ยวคืนนี้ จะย้ายลงไปในช่องธรรมดาค่ะนะคะแล้วก็หมักไว้อีก12ชั่วโมงนะคะแล้วเราถึงจะเอามาเข้าเนยกันค่ะ